สวัสดีครับ ครับผม มันยังไงคือ ถ้าสมมติว่าสามสี่ร้อยเมตรอะมันหลุดคือปกติมันจะได้ประมาณนั้นครับ ใช่ครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะบินให้มันไกลแล้วก็เก็บภาพเก็บอะไร ถ้าจะเอากันจริงๆ คือให้เอาภาพใน Memory Card มาใช้เนาะ ครับผมมันจะเป็นอย่างนั้น โอเคไหม ครับ ระบบปกติของเขารุ่นนี้มันจะอยู่ประมาณสามร้อยเมตร สามร้อยเมตรนี่เริ่มหลุดละ ภาพเริ่มหลุดละ อือฮึแต่ถ้าสมมุติว่ามากกว่านั้นคือ มันจะมีอาการแบบหลุดบ้างเบลอบ้าง ให้ดูที่ตัวโทรศัพท์ว่าโทรศัพท์ร้อนไหม แล้วก็ตัวบอร์ด Wi-Fi ของตัวโดรนหรือว่าตัวลำโดรนมันร้อนไหม เอามือจับตรงหัวจะรู้เลยโดรนมันจะร้อน ถ้าโดรนมันร้อนปุ๊บสัญญาณภาพมีโอกาสหลุดสูงครับ หมายถึงตรงไหนเอ่ย ตรงรีโมทคอนโทรลมันมันไม่ใช่ของแท้ของปลอมลูกมันคือของที่เอาไว้โชว์แต่จริงๆตัวสายสัญญาณมันจริงๆมันจะฝังอยู่ข้างในนะครับ อืมสายสัญญาณมันจะฝังอยู่ในหัวของเจ้าตัวรีโมทนะครับ สายสัญญาณจะฝังอยู่ในหัวตัวรีโมทมันไม่ได้อยู่ในเสานะมันอยู่ในหัวของรีโมท ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ อ่ะ ต่อครับเมื่อกี้ก็มีน้องนะครับน่าจะตัวเล็กเท่าที่ฟังเสียงนะแต่ก็เล่นแปดแปดหนึ่งหนึ่ง Pro เล่นอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ถามถึง ภาพ ว่าสัญญาณภาพของเจ้าตัวโดรนเนี่ยมันหลุด นะครับหลุดบ่อยก็เลยถามว่า บินไปไกลแค่ไหน บินไปเกือบเกือบกิโลแล้วก็หลุดอ่ะซึ่งถ้าเกือบเกือบกิโลแล้วหลุดนี่คือคือคือสเปคหรือว่า standard ของเขาก็จะประมาณนั้นนะครับสำหรับเจ้าตัว Aviator นะแปดแปดหนึ่งหนึ่ง Pro เพราะว่าอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าตัวนี้มันจะมีจุดอ่อนอยู่ตรงที่ สัญญาณภาพหรือว่าบอร์ด Wi-Fi พอเวลามันมันร้อนนะครับพอเวลามันร้อนการส่งสัญญาณภาพมันก็จะ delay หรือว่าการอาจจะมีการหลุดบ้างเนื่องจากว่ามวลภาพของมันอ่ะมันคือมวลภาพที่ใหญ่เพราะว่าความละเอียดของภาพมันอยู่ที่ สอง เค สี่ เค แล้วแต่เราแบบแล้วแต่เรารับสัญญาณภาพได้นะครับคราวนี้มันต้องมาดูที่องค์ประกอบคือตัวโทรศัพท์มือถือที่อยู่ ที่อยู่กับตัวรีโมทนะครับกับตัวโดรนที่บินอยู่ไกลๆ ถ้ามันร้อนทั้งคู่โอกาสที่มันจะประมวลผลมันก็มีโอกาส error ได้แล้วก็ภาพมันก็อาจจะมีหลุดมี delay มีพร่ามีมัวออกไปได้อันนี้คือปกตินะปกติของเขานะครับเมื่อกี้อ่ะพี่ว่าพี่คุยกับน้องแล้วก็จะประมาณนึงเนาะเดี๋ยวพี่ก็ขออนุญาตอธิบายไปในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับเพราะน้องโทรมาสองรอบนะก็คุยคุยกันอยู่พักหนึ่งผมว่าน่าจะตัวจิ๋วนิดเดียวเพราะเท่าที่ฟังเสียงแล้ว น่าจะเล็กน่าจะเล็กอยู่แต่คุยรู้เรื่องถือว่าเป็นเด็กที่ฉลาดมากชื่ออะไรไม่รู้ไม่ได้ถามโอเคต้องขอบคุณครับ ที่ติดตามแล้วก็คอยอรับชมทุกคลิปนะครับอ่ะตัวนี้เรามาคุยกันต่อ เอส จี เก้าศูนย์เจ็ด ลำนี้นะครับเท่าที่คุยลำนี้ของพี่ไพรัตน์นะของพี่ไพรัตน์ เอ่อโทรคุยนะครับโทรคุยคุยไลน์อยู่พักหนึ่งแล้วก็ให้ส่งมาเนื่องจากว่าพี่แกบอกว่าตัวเนี้ยมันไม่มีสัญญาณ จี พี เอส ออกมาผมขออนุญาต ไม่มีสัญญาณ จี พี เอส ใช่ไหม ผมแกะเลยแล้วกัน ไม่ต้องไม่ไม่ต้องอ้อมถ้าบอกว่าไม่มีผมแกะดูเลยแล้วค่อยมาเปิดอีกทีว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไม่มีสัญญาณ จี พี เอส เข้าใจว่าน่าจะเป็นบอร์ดบอร์ด จี พี เอส น่าจะ น่าจะหลวมนะครับถ้าไม่หลวมก็คงจะมีอะไรสักอย่างที่มันผิดแปลกแหวกแนวไปหรืออะไรแล้วกัน อืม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 โอเคผมเห็นแล้วครับ ของพี่ไพรัตน์นะครับดูกับผมนะดูกับผม ของพี่ไพรัตน์ เอาเห็นกันชัดๆนะเขาชอบเอาสายพันกันอย่างนี้ครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันเป็นพินสี่สาย เป็นปลั๊กสี่สายผมจะนั่งแกะให้ดูนะ โอเค อันนี้คือบอร์ด จี พี เอส ช้าๆไปด้วยกันเอาให้เห็น ถึงความ อันนี้คืองานประกอบนะครับ เราจะมองเห็นว่าสายไฟ พอพันมาอย่างนี้ แค่พันเนี่ยมันก็ขมวดเยอะแล้วเพราะว่าการที่ไฟมันจะวิ่งอย่างนี้และที่สำคัญคือเขาคือบอร์ด จี พี เอส พอมันเป็นการวิ่งอย่างเงี้ยมันจะทำให้ระบบบางอย่างรวนนะครับเนื่องจากว่าพอสายไฟที่มันมีขดกันเยอะๆเนี่ยปัญหาคือมันเหมือนสร้างสนามแม่เหล็กนะครับมันเหมือนสร้างสนามแม่เหล็กในในขบวนการหรือว่าในสายแต่ ไอ้เจ้า จี พี เอส เนี่ยมันคือการรับส่งสัญญาณนะครับ พอเรามาขมวดกันอย่างเนี้ยหมุนกันอย่างเนี้ยแล้วค่อยไปเสียบ มันก็เหมือนการเกิดการเหนี่ยวนำอยู่ในสาย การส่งสัญญาณ จี พี เอส มันก็จะเพี้ยนไป อันนี้พูดถึงลำอื่นๆนะไม่ใช่ลำนี้แต่ลำนี้มีประเด็นคือ สายขาด นะครับสายขาด ดูนะขมวดจนขาดอะ ขมวดจนขาด เห็นนะสายสีเทาขาดสายสีขาวขาดเห็นนะ เทาขาดขายขาด เรียบร้อย อย่างนี้เลยครับ แบบนี้เลย อย่างนี้เลยโอเคอันนี้ก็คง จี พี เอส ไม่น่าจะเสียนะเพราะว่าเส้นสองเส้นนี้มันยังไม่โดนกันผมกลัวเส้นเดียวก็คือ ไอ้คู่แดงกับคู่ดำเนี่ยถ้ามันขาดแล้วหลุดมาชนกันเมื่อไหร่งานงอก เพราะไอ้เจ้าตัวเนี้ยจะปล่อยสัญญาณไฟให้กับบอร์ด จี พี เอส ส่วนคู่เนี้ยมันเป็นแค่สัญญาณไปกลับเฉยๆ นะครับ มันจะไม่เท่าไหร่ ไอ้คู่คู่คู่เทากับเทากับขาวมันเป็นแค่สัญญาณไปแล้วกลับหมายความว่ารับสัญญาณ จี พี เอส แล้วก็ส่งสัญญาณออกไปหารีโมทอะไรประมาณเนี้ยมันเป็นแค่ประมาณนั้นเฉยๆส่วนไอ้เจ้าตัวเนี้ย มันคือสัญญาณไฟก็คือเป็นไฟที่เข้าไปเลี้ยงในบอร์ดนะครับเนี่ยขาวไอ้ตัวแดงกับดำเนี่ย โอเคเคลียร์เดี๋ยวผมตัดต่อให้ใหม่นะ แกะก่อน หรือเปลี่ยนบอร์ดใหม่เลยดิ เพราะเผื่อใช้ใช้ไปอาจจะเจ๊ง เจ๊งไหม ไม่น่าเจ๊งนะไม่น่าจะไม่น่าจะเจ๊งเดี๋ยวผมตัดต่อสายด้วยเดี๋ยวไปตัดต่อสายให้นะแป๊บนึงโอเคครับ อ่ะพี่มิวดูได้ไม่มีปัญหา
อ่ะดูอยู่
อ้าว อ่ะ จี พี เอส on แล้วนะครับ จี พี เอส on calibrate ใช้งานได้นะครับ จี พี เอส ตอนนี้ก็อยู่ที่ เดี๋ยวรอมันเข้าโหมดสองก่อนนะ ตอนนี้ก็คือมันพร้อมแล้ว พร้อมที่จะบิน เมื่อกี้มันไปหกดวงละหลัก จี พี เอส จะเห็นว่าหกดวงนะครับ เดี๋ยวไปข้างนอกกัน โอเคครับ อ่ะ โดรนของพี่ไพรัตน์นะครับ โอเค โอเค เคลียร์ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ตัวนี้ก็เป็น เอส จี เก้าศูนย์เจ็ด Pro นะครับ ของพี่ไพรัตน์นะครับ ลำนี้ก็ เคลียร์ละ จบละ ก็ขาใช้งานได้แล้วครับ ไม่ไม่ไม่สะบัดเหมือนเดิมแล้ว ผมดู แป๊บนึง ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะลองเช็คกล้องให้นะครับ กล้องกล้อง โอเคเฮ้ยไม่ใช่สิ โอ้ตัวนี้ เอ็กซ์ แอล โอเค โอเคนะกล้องใช้งานได้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคไม่มีอะไรละ ส่งส่งกลับได้ครับผมโอเคส่งกลับได้ครับวันนี้ส่งกลับได้แล้วครับ จี พี เอส เราจะมองเห็นว่าตอนนี้มันขึ้นโหมดสองนะผมผมเพิ่งไปบินมาเมื่อกี้นี่เองขึ้นโหมดสองโหมดสองแล้วก็ จี พี เอส มันก็จะบอกว่า อ่าตอนนี้มันได้สิบสองดวงเนาะเวลา จะเล่นนะครับพวกนี้ก็พยายามดูแบตเตอรี่ดีๆนะครับดูแบตเตอรี่ดีๆเช็คแบตเตอรี่ให้มันดีๆนะ โอเคครับพี่ส่งกลับได้วันนี้ครับกล้องก็ชัดเจนครับอย่างที่เห็นแจ่มแจ้งโอเคครับสวัสดีครับ